ในมื้อนี้เอื้อยยูมิสิพาน้องตุ๊กเอื้อยนุดาวเอื้อยเจน แล้วก็เอื้อยแตงอ่อนจะพามาเป็นเด็กสยามหนึ่งมื้อมาเบิ่งกันว่าของคนที่นี่แม่นพากันเที่ยวในแบบใด
โอ้ยคือฮักกันให้เด้เนาะบ่ฮักคนทางหลังแน่บ่
ไม่ยากเขาฮักกันก็ได้
เอาฮักกันกันเลยเนาะ โอ๊ยเอ๊ะ
มาทุกคนตอนนี้กำลังพาเราเราเรื่อยๆเพื่อนไป ในกระเป๋าเราพาไป
มุมนี้งามอีหลีเด้ อ้าวย่างวนกลับอีกแล้วสองคนเฮาเฮาสองคนนี้คือสิเป็นตากล้องให้พวกเพิ่นแล้วย่างไปก่อนไป สรุป ลงทางใดยังบ่ฮู้ทางเลยความว่างงหั่นนะ โอเคคลิปนี้จะเป็นคลิปที่แบบว่าโคตรที่จะเลียวเลยอ๋อลงนี้
เลี้ยวแล้วขั้นสุด
เลียวขั้นสุดเพราะว่ามันหลายกล้องแฮงจนบ่ฮู้ว่าสิทักทายกล้องใดก่อนดี แบบผู้หนึ่งจับกล้องนี้มาเขาทักทายบ่ทันน่ะนะ
เขาบอกอย่างเดียวได้
แมน แต่ก็ตามแต่ว่าก็ดีใจที่ได้มาพบมาพ้อกันอีกเนาะ
โดดแล้วได้เขาไม่ได้เห็นกันนี่กันเลยเนาะ
แมนอันนี้ก็อกหักหากับเซาเนาะ อกหักมักมักผู้บ่าวเขามักเขาข้างเดียวมักผู้บ่าวเขาอีกเอาไหม
เขาเปิดโตทีให้มากกว่าเอาเลย
ไผ่มากับบ่ฮู้คือกัน
ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
อะไรอ่ะขอดูหน่อยดิ
หล่อมากเลยแต่ไม่รู้จัก
หล่อมากแต่ก็ไม่รู้ไม่รู้จักอีกละหล่อมากแต่ไม่รู้จักโอเค
สวยมากแต่ไม่รู้จัก
เพราะว่าเขาพูดถึงกันเลยแบบว่าบ่ได้รู้จักแบบคนนี้อย่างหลายปานนั้น เออรู้จักแต่กันเองนี่แหละดีแล้ว
รู้จักแต่กันเอง
follow คนติดตามให้กันเองพอ
ดีละคนติดตามเท่านี้แบบ รู้จักคนติดตามก็ไปเอง
เออ แมนอยู่ บอยพูด โอ้ hello
Where are you from?
I'm from Laos.
Laos? Ah, I'm from Israel.
Oh, you so cute. You are so cute. Oh.
Yes, עם ישראל חי.
Me. Yes.
Oh, okay.
Yes.
Okay.
To enjoy.
Thank you. ตาฮักแฮง
บอกเลย อยู่ ราเมงเลขแปดอยู่ เอ็ม บี เค นะคะถึงเรื่อยมาบอกเรา อ่ะหนูเลือกก่อนเลยลูกหนูเลือกก่อนเลย แกะยาก อันนี้ก็ได้อันนี้คือเจ้าคือกันก็ของนี้ เอาเอาอันนี้ โอ้ยอยากกินด้วยแต่นี่
ใครเอาอีกอย่าง
คนเอานี้เขานี้โอเคเออเอาอันนี้ค่ะแล้วก็อันนี้ ตอนนี้ก็มากินราเมงกัน เลขแปด เลขแปด
อะไรนะกระซิบอะไรกัน
จริงๆเส้นเลยด้วยประมาณ
สาวลาวมากินราเมงประเทศไทยครั้งแรก
โอโอเคเข้าใจละ
แล้วที่สำคัญนะ
คือเลขแปดอยู่นี่นะก็เลยเป็นร้อยแปดบาท
เป็นครั้งแรกปกติกินแต่มาม่าวันนี้มีโอกาสได้กินร้านเลขแปดตื่นเต้นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาถามบุคคลคนนะว่าคุณได้มากินเลขแปดได้เอาแบบมาเป็นปกคลิปด้วยไงมาเป็นปกคลิปอุ้ยทำไมมานั่งกินอะไรมันหอมอ่ะอันนี้ของใคร
ตะเกียบค่ะ
โอ้ยทำเหมือนกันเหรอเนี่ยอันนี้ของยูมิยูมิใช่ไหมลูกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปกันใส่คอนเทนต์ใส่คอนเทนต์เออถ่ายรูปถ่ายรูปแบบเป็นสาวมานี่นี่ โต๊ะเราได้ลูกเด้อนี่เลยทุกคนวันนี้เราก็มากันนะคะนี่น้องเจนนี่ค่ะเมื่อกี้ไปแล้วไปยูทูบเหลือแปด
โอ้ยเดี๋ยวออกกล้องนี้นะคะ
แกงเก็บเรื่อง
ต้มมาม่า
ราเมงเนาะแซ่บจากตลาดกินเลขแปดพี่น้องเลขแปดเลขแปดจ้ะคืออะไรน้องกิน
ร้อยนึงเข้าไปแล้วกินร้อยนึงเข้าไปยัง
คุณใจอยู่แห้ง
กินร้อยนึงเข้าไปหรือยัง
ใส่ร้อยหนึ่ง
ได้ค่ะ
เอาที่ใส่
ดีดี
ไม่ใส่ละอ้าวไม่เห็นแหละใส่ร้อยหนึ่ง
โอ้คุณวนบ่มี
นี่นี่เดน
ยังไม่ได้
เป็นไงบ้าง
ถ้ามันกินนี้เข้าไปแล้วนี่มันเสียแปดบาทได้
สาวลาวนะคะราเมงต้องต้องต้องฟรีแล้วนะคะราเมงวันนี้สาวลาวมารีวิวการกินร้านเลขแปดครั้งแรกในชีวิต
ก็ม้วน
มั่วไม่เป็น
เนาะ
มั่วไม่เป็น
ใครจะกินอะไรก็กินเลย
จากปกตินะคะทุกคนกินแต่มาม่าใช่ไหมเจนนี่วันนี้เราอัปเกรดนะคะก็มากินราเมงกันเลยนะคะทุกคนก็คือแบบคนมันรวยไม่ได้อะ
ที่ที่มันถูกกว่านี้
ใช่ค่ะมันก็เป็นเมนูที่กินง่ายเนี่ยแหละ มันคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ก็ว่าจะทำไมเลนแดง
กินแล้วประสบการณ์คือเด้อ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะกินให้ดูโอ้ยเลิศเลิศมากนะทุกค ราเมงต้องเข้าเราเราบรรดายูทูบเบอร์แล้วนะคะ อร่อยเหมือนกันมีกุ้งให้ไหม
โอ้
มีค่ะ อยากปรุง
ไม่ได้ทีมอะไรเลยกันนี่เย่
กาลิเย่
สวัสดีทุกคนี
สวัสด
เอ้ย
ครบแหงเลยนะ
ตรงนี้เขาอิน
งามแหงเนาะ
โอ้ยบอเข้าใจหลายๆเด้อสวัสดีทุกคนฝากช่องแตงอ่อนสาวลาวในเด้อแล้วก็มีเพจ
เลย
YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเคฝากติดตามด้วยนะคะอันนี้มันเฮ็ด YouTube บนเลยเดนนี่นะ สร้างแล้วบอ
สั่งเถอะ
อ๋อโอเคจ้ะสร้างแล้วโอเคสร้างแล้วเนาะ
โอนคือแบบ
มัน
ใช่ขายต่อ
ขายเร็วมาก อยากเราจะได้กำไรไหมนะขาดทุนอีก
อยากได้อ่ะ แบบเบิ่งแม่เบิ่งหน้าแบบโคตรใสงามเลย
คือคือเรารู้สึกว่าเราทำไม่เป็นเราก็แบบ ทำไม่เป็นไงเจนนี่พี่นุชทำไม่เป็นพี่นุชก็เลยไม่เอา
อืม กินโลด
แล้วก็มาถ่ายเอาตอนที่แบบว่าอันอ้าปากกว้างๆใช่ไหมเนาะ
กินโลด
โอ้ยเขาต้องมีรูปรุดทุกคน
หนึ่งสองสาม
เอ้ยที่นี่บุมีรูปรุดกับพม่ากินคำน้อยๆนึงเนาะ
เออตัดภาพมาที่สาวพวกสาวพวกเขา
อันนี้ทุกคนใน
อันนี้พากันกินข้าวแล้วแล้วแล้วพวกนั้นพวกเขาก็จะพากันไปเข้าห้องน้ำแล้วก็พากันไปที่อื่นต่อ
วิ เราตรงนี้ปะ แต่มันคงมีไป
เอาดีๆ
เดินตรงนี้
เออแต่อ่อนนะห้างนะเออยูมิเมจิกับตาแพงโอ้หน้าขาว
โอ้ย หน้าเราพูดขาวป้าเบิ้ง
ป้าพวกเขาอยู่ไม่เป็นอย่างเดียวมีแต่ยอกันเนี่ยสองสามคนพวกเขายอกัน
เออ ว่าแล้วตั้งแต่ถ่ายคลิปมานี่มันมีอย่างอย่าง ยองกันเบิ้ลมือดีกับบ่เบิด
ยอ
บ่จบดอก
ถ้าคนเมืองคิดว่าจังคือสิงงเนาะอหย่างว่าสุมาหากันละคือสุยองกันเองนี่นะ
มีแต่ยอกัน เออแม่นี่ดอก
นี่เด้
ไปไปเข้าห้องน้ำก่อน
นี่นะห้องน้ำอยู่ตรงนี้
หลังจากที่ไปกินต้มมาม่าแล้วบอกว่าเพิ่นเอิ้นว่าอีหยังขอเอิ้นต้มมาม่าละกันเพราะว่ารสชาติมันคือมาม่าเลยนะคะจากนั้นเอยยูมิเนาะกับเมจิแล้วก็เอยแตงอ่อนเนาะเพิ่นก็จะพากันไปอีกมองหนึ่งซึ่งเพิ่นจะพาไปอีกมองหนึ่งมองนั้นจะเป็นมองชั้นที่เก้าบอกกันเลยว่าเวลาขึ้นไปจะ มองเห็นเบิ่งเห็นแบบมุมสูงๆของกรุงเทพมหานครนำอีกเด้อ คนก็หลายแฮงทุกคนเพิ่นบอกว่าถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะคนจะบักหลายๆเลยเนาะในคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แบบว่าได้พาทุกคนมากินเอ่อกินข้าวร่วมกันทุกคนเนาะจากนั้นก็สิพากันไปทายสัมภาษณ์ซึ่งกันและกันว่าแต่ละคนนั้นมีความเป็นมาจังใดเดี๋ยวสิทายให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อฝากติดตามตอนต่อไปแน่